ฮะ
หน้าแมวเหรอ
ย่านแมวเหรอ หนู
หน้าแมวเหรอ
ใช่ไดมอนด์ย่านแมว ทำไมหนูว่าลาวปนไทยเลยลูก
ไป รถ
หื
ไปรถ
ใบโรดโอ้ ไรแมวบ่ลูก
ไปรถ
อ๋อใบโรด one
ดู
three four five six อ้าวบ่นับซับ หนึ่ง
สอง
สาม ห้า หก เจ็ด แปด สิบ เย้นับดีๆลูกนับดีๆ one two four six seven
หนึ่ง
eight nine ten หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดแล้วค่ะแปด ทำไมตัวลูกเป็นลุมๆอย่างเงี้ยเหมือนจะไข่เลย ฮะ ลูกคิงห้อนมาดูลูกห้อนนะลูก เอาเอาเอามาให้แม่แล้วลูกเอาไว้ไหน
แปด
ม่อนเอาไว้ไหน
ไม่หยุด
ฮะ
ไม่หยุดอ่ะ
หืม
ไม่หยุด
ไว้โยดเอาลูกเอามาให้แม่ตัวลูกไปไว้โยดจังไร เอาเอามาให้แม่ ไดมอนด์ไดมอนด์เอาไขควงแม่ไปไว้ไหนหมดเนี่ย
เอามา
เอามา เย้ขอบคุณค่ะ วัน หนึ่ง อันนี้อะไรอันนี้อย่างนี่
อีหมู
ฮะ
อีปลา
ยัง
อีตูด
<laughs> โดด
อีหยด
อันนี้ยศอันนี้อะไร
อีหยด
อันนี้อะไร
อีหมู
หมูกอันนี้อะไร
อีหมู
โอ้เก่งอันนี้อะไร นี่อะไร เนี่ยอะไร